นะครับสูงใหญ่แข้งขาใหญ่พี่น้อง
ค่ะ
93,000 บาทตอนนี้ท้อง2เนาะ
ท้องสอง
ประกันท้องพี่น้องกับพอ KF31 ใบนี้ครับประกันท้องก็พอนี่พี่น้อง KF31 นะครับผสม 11 ธันวาที่ผ่านมากำหนดคลอด 21 กันยานี่ 2 เดือน
69,000 บาท
9,000 บาทราคาห้อง
ราคาห้องไทยสูง148จ้า
นะครับเนาะ ประมาณ 37 พี่น้องเอา ห่างกันประมาณขอมือหนึงนี่แหละครับความสูงถ่ายเพิ่นนะเอิกกว้างแม่นี่สีลึกกว่าหนากว่าแต่ว่าราคาซ้ำกัน นะครับ 67,000 บาท สาวนี่ 67,000 ประกันทองพอฮุตตันผสมวันที่6นะครับแม่นี่ 67,000 ประกันทองพอ KF68 ผสมวันที่2พี่น้องสิงหาเดือนเดียวกัน สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้องซื้อกลางการซื้อขายงัวควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนางกลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาหาเบิงเลาะงัวงามๆครับพิกัดบ้าน
บันจอกค่ะ
บันจอก ตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจเนาะ
ดงบาง จังหวัดอำนาจเจริญ
จังหวัดอำนาจเจริญอยู่กับน้องกอยคนเก่าสวัสดีครับน้องกอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจกอยผู้งามนะครับเนาะมื้อนี้เปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งหนึ่งฝูงใหญ่
ค่ะ
หนึ่งฝูงใหญ่คือเก่าครับ
หนึ่งฝูงใหญ่คือเก่าค่ะ
โอ้ราคามาตรฐาน
ราคามาตรฐานแบ่งปันทุกตัว
ประกันทองพร้อม
ประกันทองค่ะตรวจอุลตราซาวด์เรียบร้อย
อัลตราซาวด์เรียบร้อย โอ้สุดยอดใบหลอดครบ
ใบหลอดครบค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องจะได้กับฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาลอเบิ่งงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องมาเริ่มจากแม่ใหญ่ๆนี่เลยเนาะ แม่ใหญ่ๆนี่เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับเนี่ย
ลูกที่หนึ่งอัน ที่สองในท้องค่ะเพิ่นได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว
อ๋อลูกสองในท้อง
ยืนลูกยืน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 
สูงไงพี่น้องเปิดจักบาทครับแม่นี่
เปิด 93,000 บาทค่ะ
93,000 บาท
แม่
ราคาห้อง
ราคาห้องต่อรองได้คือเก่าค่ะ
ท้ายสูงเท่าใดครับงัวแม่นี่
ไทยสูง147ค่ะ
147เซน
น้องก้อยสูง155ค่ะ
โอ้พี่น้อง เกือบบ่าวจูนขันบ่ว่า147บ่าวจูนกับว่าย่าง150ปุ่นแล้ว <laughs> สูงไงสไตล์ มีเชือกกระทบอยู่บ่ฮึ ได้บ่ฮึบ่มีเป็นไทยกลางไทยใหญ่เฮาเนาะ
ไทยกลางค่ะไทยใหญ่
ไทยใหญ่นะครับพี่น้องงัวไทยใหญ่ครับพี่น้องสูงเกือบๆ150เนาะ 90,000
สูง157ได้อ้ายวัดมา
เอา บ่แม่น147บ่
157
เนี่ย <laughs> เมื่อกี้บอกบ่าวจูนว่า147บ่าวจูนก็ว่ามัน 150ยัง
157 หนูว่าผิดบอก <laughs> สูง157ค่ะวัดมาแล้ว
บ่าวจูนก็ว่า150ยังผมแล้วครับบ่ว่า 147สุดยอดครับพี่น้อง157เซน
หนูสูง155ค่ะ แมนค่ะ
วัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ว่าอยู่บ่เคยเห็นงัว147สูงปานนี้จักเทื่อ
ว่าผิดค่ะพี่น้องขออนุญาตค่ะขอโทษหลายๆค่ะ
157เซน นะครับสูงใหญ่แข้งขาใหญ่พี่น้อง 93,000 บาทตอนนี้ท้อง2เนาะ
ท้องสอง
ประกันท้องพี่น้องกับพอ KF31 ใบนี้ครับมีใบมีหลอดกำหนดคลอด13 กรกฎาคมนี้พี่น้อง จักเดือนแล้วนี่
4 เดือนค่ะ
4 เดือน ประกันท้องเรียบร้อยนะครับเนาะ
แม่น การท้องเรียบร้อย
โอ้สุดยอดพี่น้องงัวไทยกลางไทยใหญ่เฮ้าเลยแหละครับพี่น้องสูง157 เซนนะครับน้องก้อยเพิ่นว่าเพิ่นวัดแล้วนม4
นุ่มซีเต้าค่ะบ่มีติงค่ะ
บ่มีติงเนาะครับเนาะ
บ่มีค่ะ
แข้งขาใหญ่สมส่วนครับพี่น้องใหญ่ยาวเลยนะครับลำโตยาวตัวนอกอยู่ตรงกลางขาหน้าครับ โอ้ยสิยางไปใส่กระดอกกระเดือด <laughs>
<laughs> ประกันค่ะทกถอนค่ะยังพี่น้องเบิ่งว่าขาบ่ทกบ่ถอนนะคะ
โอ้แบบย่างแบบนางงาม
ยางแบบนางงามค่ะ
โอ้ยสุดยอดพี่น้อง ฉีดงามครับพี่น้องเลี่ยมโตดีนะครับ
ค่ะ
ถ้าสิว่ากระทบกับกระทบมาหลายรุ่นแล้วเนาะ เพิ่นก็สิเป็นแม่เพิ่นอาจสิเป็นกระทบแล้วก็ตัวเพิ่นเองเป็นลูกบามันเนาะ
แมนค่ะ แมน
มีสายบามันพี่น้องโอ้สุดยอดครับ
ยืนสวยๆลูกยืนสวยๆ
สวยสวยสวยพี่น้อง ประกันทองก็พอ KF31
แมนค่ะ
93,000 บาทง่วแดงองค์ตรงเลย
น้ องมีตังค่ะน้องมีตัง
น้องมีตังนะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องนี่คือตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งค่ะ
นะครับนะ บ่าวจูนกับสิพยายามพายบีพี่น้องย่างเขาเบิ่งไกลๆเด้ก็ย่างอ้อมแล้วตอนนี้ได้ มันสิบเดวนทักษิณานุปทาอยู่วันนี้
<laughs> ได้อ้อมหลายรอบแล้ววะที่งัวเชื่องค่ะงัวบ่ดื้อนะคะงัวบ่ดื้อค่ะ
งัวบ่ดื้อแต่ว่าเพิ่นย่างดีพี่น้อง
งัวบ่ดื้อค่ะแต่ว่ามักยางในจักหน่อยจอดลูกจอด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 ให้ลุงจูนมึงเนี่ย
จอดไปแน่จอดเนี่ย
จอด
ขวัญอยู่หมองนั่งครับพอดีพี่น้องลำโตยาว
จอดสวยๆค่ะ
ลำโตนี่สิประมาณถ้าตะนอกไปหนไปถึงท้ายเนี่ยสิประมาณ เกือบ2 เมตรเนาะพ่อเนาะ เมตรไปปลายเนาะ สมส่วนครับพี่น้องเอายาวอัดหลาดเลยครับสำหรับสาวนี่นะครับเนาะลูก2ในท้องก็พอ KF31 ครับ
อันอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ตรงกลาง
<laughs> ขวัญอยู่ตรงนางทับพอดีนะครับตะนอก ถ้าใส่พอ KF เข้าไปเพิ่นก็สิดึงหูเนาะเสริมตะนอกสูงใหญ่ขึ้นกันนะครับแดงองค์ตรงข้อสร้างงาม
หน้าสวยค่ะหน้าสวย
หนาหวานนะครับโบเต็มขัน
หูพอดีงามค่ะโบเต็มขัน
โบเต็มขันคอขาดำคลิปหูดำนะครับเนาะ
หันไปทางลุงจูนนะลูกหันไปทางลุงจูนนะลูก
หลังเข้มนะครับสาวท้องสองนะครับ ลูกสองในท้องพี่น้องประกันท้องคนหางไงนี่คือตัวที่หนึ่ง93,000 บาท ราคาห้อง
ค่ะ ราคาห้องต่อรองได้ค่ะ
ฉีดแบบกระชับเลยพี่น้องฉีดแบบนี้คือบ่ต้องเป็นกังวลเลยครับถ้าพี่น้องสายง่วงงามเพิ่นสีหูเนาะ
แมนค่ะ
เป็นฉีดง่วที่ทรงลูกค่อนข้างดีแล้วก็พัฒนาง่ายนะครับเนาะนี่คือตัวที่หนึ่ง มาเบิ่งตัวที่สองบาทหลังจากเบิ่งใหญ่ๆเปลี่ยนปรับอารมณ์ทันทีครับพี่น้อง มาเบิ่งหน่อยๆบาทนี่ แม่นบ่
แมนค่ะ
แต่ว่ากับประกันทองคือกันแม่นบ่นี่
ประกันท้องคือกันค่ะท้
ประกันทองคือกันนะครับ
อง 2 เดือน
ทอง2 เดือน
ตรวจท้องเรียบร้อยมีคลิปวิดีโออัลตราซาวด์
ย่างมาแล้วพี่น้อง
เรียบร้อยค่ะ
โอ้ยสุดยอดมีคลิปวิดีโอพร้อม
แมนค่ะ
ทราบเรียบร้อยจักบาทครับแม่นี่
แมน เปิดไว้69ค่ะ
69,000 บาท
แมน
ราคาห้องเอา <laughs> ตื่
ยืนลูกยืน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 
นไผ่
ตื่นหมวกนู้นนี่ล่ะ
<laughs> โอ้ตื่นหมวกน้องก้อยน้องก้อยใส่หมวกกันดอกลาย
ค่ะดอกลาย
<laughs> หนาหวานพี่น้อง
หน้าหวานค่ะ
โอ้ยคนคำง้อไผ่หนาหวานกว่ากันเนี่ย
โอ้ยก็มาสิซ้ำคนแล้วเนาะ
เป็นสไตล์ลูกผสมนะครับเนาะ
ค่ะแมน
ติดกระทบมานิดนึง
ที่กระทบมานิดนึงกับบ่ทบแห้งดอก
เป็นสี
หูเสมอปาก
เป็นสีแดงดำ
แมนค่ะสีบดบด
พี่น้อง เป็นสีเขาเอิ้นว่าแดงโบดเนาะ
แมนค่ะ
แดงโบดนะครับ
แมน
ผิวเพิ่นเป็นสีแดงดำพี่น้องแดงเส้นดำหนังหนาข้อสร้างงามเนื้อเอิกกว้างแข้งขาใหญ่งัวสาวน้อย
หนังหนาค่ะ
ประกันทองก็พอนี่พี่น้อง KF31 นะครับผสม 11 ธันวาที่ผ่านมากำหนดคลอด 21 กันยานี่ 2 เดือน
2 เดือนค่ะ
ถึงบอกเหรอ
ถึง
11 ธันวามกราเดือนครึ่ง
หรือว่าถึงบ่ เดือนครึ่งบ่ตรวจอุลตราซาวด์เรียบร้อยจ้ะ
จ้าอุลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วจ้า
มี แมนจ้า
69,000
69,000 บาท
บาทราคาห้อง
ราคาห้องไทยสูง148จ้า
นะครับเนาะ
วัดแล้วเรียบร้
นี่มันจะเป็น 148
อย หันหน้าไปหาลุงจูนนะคะลูก
วังหันมันโมเมน 147อ่ะนะ <laughs> เพิ่นหลงโต
บางตัวก็หลงสาว
147 เซน48 เซน
แมนค่ะ
คือให้
อยากไปแหละค่ะอยากไปแล้ว
อยากไปนะครับคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องแล้วนะครับชิด
น้องมั่งมี น้องมั่งมี
ขอขาใหญ่นะครับ
มีตังมั่งมี น้องมั่งมีนะคะ อันนี้
เล็บงามเนื้อเอิกกว้างครับพี่น้องข้อสร้างข้อสร้างโอยุเลยนะครับสายกระทบ
จ้า อุญุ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 
นะครับสายกระทบเพิ่นท่านนี่เต็มเนาะ
เพิ่นว่าในเต็มค่ะ ยังสาวหน่อยอยู่
สาวน้อยๆไปครับแข้งขาดีได้พี่น้อง
แต่ว่าท้องแล้วค่ะ ค่ะ
ไปหะยังมานะ
หะใหม่มือเสานี่
โอ้หะไม่ช่าง สุดยอดพี่น้อง โคนหางดีนะครับพ่วงหางยาว โคนหางเปนะครับเนาะโคนหางเปเลยนะครับสำหรับแม่นี่
69,000 บาทค่ะ
69,000 บาทคือราคาห้องสำหรับสาวนี่นะครับประกันทองก็พอ
ค่ะ
KF31 ประกันตัวนี้ทุกอย่าง
ประกันตำหนิทุกอย่างค่ะ
ครับโอ้ใส่ได้ใส่ได้พี่น้อง อย่างที่พี่น้องเห็นในกล่องนะครับเพิ่นเป็นสีแดงแดงดำ
ค่ะ
เป็นสีแดงดำพี่น้องก็เลยออกเป็นสีโอวัลตินเนาะ
แมนแมนแมน
เลยออกเป็นสีโอวัลตินแบบเข้มๆเลยครับพี่น้องเม็ดสีไห้ห่วงนะครับเนาะเขางามนะครับ
ค่ะ
หน้าสวยหน้าหวานเลย
หันหน้าไปหาลุงจูนหน่อยลูก หันหน้าไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
หน้าหวานเลยครับงัวสาวนี่นะครับพี่น้องหางัว
ค่ะ
แม่บอกแม่พันธุ์น้อยๆเนาะ ประกันทอง
ประกันท้อง
69,000 บาท แม่นบอกเฮ้
แมนค่ะ
69,000คือราคาห้องสำหรับสนีขวัญอยู่หมองนั่งทับพอดีพี่น้องตอนนอกอยู่ตรง
ราคาห้อง
บาแดงๆนี่เพิ่นคือยืนแนวนี้
นี่ค่ะ ตะนอกอยู่เมืองนี้แหละ
อันนั้นมันขวัญ
ควันอยู่นี่ควันนี่ตรงนี้แหละอันนี้นอก
ขวัญอยู่ นะครับตอนนอก อยู่เครื่องขาหน้านะครับตอนนอกอยู่เครื่องขาหน้าเพราะว่าตอนนอกท่านในเต็ม นะครับเนาะใส่ได้พี่น้อง 69,000 บาทคือราคาห้องสำหรับสาวนี่อ้าว พี่น้องท่านใดสนใจก็จังมาเบิ่งตัวจริงก็ได้นะครับเนาะ
เบิ่งตัวจริงก็ได้ค่ะ
เพราะว่าอยู่นี่น้องก้อยประกันตำนี้
ประกันตั้งนี้ประกันทองค่ะ
ประกันทองให้พร้อมนะครับราคานี้ร่วมส่งแล้ว
รวมส่งค่ะ
ร่วมส่งนะครับเนาะ
ส่งฟรี100 โลคือเก่านั่นแหละค่ะ แต่ว่าผลสุดท้ายก็ส่งฟรีหอดหน้าบ้านหน้าคอกค่ะ
ก็เลย100 โล
ก็เลย100 โลคือเก่า
<laughs> พี่น้องอยากได้นะครับเนาะจัดให้พี่น้องคือเก่า
<laughs> ค่ะ ค่ะโป๊ดีๆมีหมองเดียวนี่ล่ะน้องกอยค่ะ
อังเปาวัวซิ่ง
อ่างเปาวัวซิ่ง
อันอยู่นี่เขาเจ้าคือเฮ็ดคันเทน่าไงแท้ฮะ
<laughs>
โอ้ย ตัวใดครับบานนี่ สองสาวนี่บ่
เอาน้องกุ้งแดงนี่ก่อน
น้องกุ้งแดง
น้องกุ้งแดง
น้องกุ้งแดงนะครับน้องกุ้งแดงนี่เปิดได้บาท
เปิด 67,000 บาท
ใบใด ใบนี้ใบนี้แม่นบ่
ครับครับแดง
ไป 67,000
ตัวแดง
67,000บ่พ่อ
น้องกุ้งแดงครับ
67,000 บาทค่ะ
สาวทองแรก
สาวท้องแรก
ครับก็พอนี่พี่น้องกาเลต
หนูยับมาแน่ลูกยับมา
KF68 นะครับผสมตั้งแต่2 สิงหาที่ผ่านมานะครับเนาะ
ยับมาให้ลุงจูนดูหน่อย อย่างสวยๆให้ลุงจูนเบิ่งแน่ค่ะ
ถ่ายสูงประมาณ 140
พี่น้องเบิ่งแน่ ค่ะ
กว่า140นิดๆพี่น้องเป็น ไทยกลาง ลูกผสมเนาะ
แมนค่ะแมน
ไทยกลางลูกผสมลำตัวยาวพี่น้องประกันท้อง
ประกันท้องค่ะ
5 เดือนแม่นบ่นี่ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา6 เดือนแล้วตัวนี้ สิเต็ม6 เดือนแล้วพี่น้อง
กกหางใหญ่ๆ
โคกหางไงครับพี่น้อง
<laughs>
ลำตัวดีนะครับเนาะแดงองค์ตรงเลย
ค่ะ แดงองค์ตรง
นะครับ สุดยอด
น้องกุ้งแดง
น้องกุ้งแดงนะครับโตพันยาวคือกุ้งบ่หรือจังใด <laughs> หูสั่นใบบักมี่
มือสั่นไว้บักมี่
บามันน้อย
ค่ะ
<laughs> สไตล์บามันน้อยนะครับเนาะพ่วงหางยาวเกือบฮอดพื้นครับพี่น้องสำหรับน้องกุ้งแดงประกันทองก็พอ KF68 67,000 บาทบ่ฮะ 67,000 บาทราคาห้องนี่คือโตนี่ครับสาวน้อย
สาวน้อย
คลิป หูดำนะครับคอขาหน้าขาดำนิดนึงสมส่วน
นุ่มซีเต่าค่ะ
นุ่มสีเต่านุ่มสีหัว
ยังให้ลุงจูนมึงแน่ค่ะลูก
ประกัน ตำหนิเนาะครับเนาะ
เดินอีกนิดเดินอีกนิดเดินอีกนิด
ประกันตำหนินะครับเนาะ
เล็บสวยค่ะเล็บสวยพี่น้องว่าตกอันรอบที่แล้วว่าบ่เห็นเล็บอันลุงจูนบ่เบิงเล็บให้
โอ้ โอ
กะเบิงอ้ยู่ดอกค่ะกะซูมให้อีกเบิงอยู่ดอก
<laughs> เล็บงามคอขาดี
เล็บสวยค่ะเล็บสวยการันตี
คอขาดีนะครับเนาะ
สวยทุกตัวนะคะเล็บสวยทุกตัวค่ะเข้าร้านเสริมสวยมาแล้ว
อัน จริงๆก็อยากทายได้พี่น้องแต่ว่าบางที่มันก็บ่เห็น เพราะว่ามันอยู่นั่นให้หน้า
แมน มันอยู่ไฮนะมันมีเฟื่องอะนะมันก็เลยบ่เห็นปานใด
มันมีเฟื่องนะครับเนาะ คอขาดีพี่น้องคอขากระชับดีนะครับเนาะใส่ได้เนื้อกว้างนะครับเป็นสไตล์ลูกผสมนะครับเนาะสไตล์ลูกผสมสำหรับสาวนี่นะครับ 67,000 บาทราคาห้อง
67,000บาทค่ะประกันท้องและตำหนิ
ประกันทอง6เดือน ประกันท้องกับพอกาเลต KA68 6 เดือนครับพี่น้อง
ค่ะ
แม่ต่อไปข้างๆกันบันส่งไกลๆกันเนาะ
อันนี้น้อง ตัวนี้กุ้งแดงอันนี้น้องบัวแดงอ่ะ
อ้าว
น้องบัวแดง
เปิดจักบาทครับแม่เนี่ย
ตามกันครับ
67,000คือกัน
67,000 บาท
7,000 บาท
67,000พี่น้อง2โต130,000มาเอา
ค่ะ
67,000เป็นยังขึ้นสิไปอย่างเดียวบันบางหันก็ยังยืนซื่อๆอยู่นะครับ 67,000 บาทสูงซ้ำๆกัน
ให้ลุงจูนเบิ่งแน่ลูกให้ลุงจูนเบิ่งแน่
แม่นบ่สูงซ้ำๆกันเนาะ
แมนค่ะแมนแมน
แต่ว่าแม่นี่สีหนากว่า แล้วก็ลึกกว่านิดนึง ท้องแรกกันบ่พ่อ แม่นี่เตี้ยกว่าพี่น้องแม่นี่130ไปปลาย
ย่างให้เพิ่นเบิ่งย่างเฮียงกันให้เพิ่นเบิ่ง
เป็นง่วงงามคูครับสำหรับสองสาวนี่เป็นเอื้อยน้องเลย
ให้พี่ให้น้องเบิ่ง
แม่นี่สิหนากว่าแล้วก็เต็มกว่า
ค่ะ
ผสมไว้ตั้งแต่6สิงหาที่ผ่านมาก็พอฮูตัน999/1พี่น้องโอ้พอนี่ใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง999/1บ่าวจูนไปเบิ่งโตจริงแล้ว สูงใหญ่แดงองค์ตรงนะครับเนาะใส่แม่นี่เข้าไปรับรองว่าลูกใหญ่กว่านี้นะครับเพราะว่าแม่นี่เพิ่นกล้ามเนื้อเพิ่นได้เนาะ
แมนค่ะแมน
กล้ามเนื้อเพิ่นได้ใส่สีพอฮูตันเข้าไปครับส่งออกมาน่าสิได้ลูกงามนะครับเนาะตะนอกงามพี่น้องกลมบอกเลยขวัญอยู่หมองนางทับพอดีคนหางใหญ่ท้ายงามนะครับเนาะแต่ว่าถ้าแม่นั่นสูง140แม่นี่สิสูงประมาณ135 36ประมาณนั้นเนาะ ประมาณ37พี่น้องเอา ห่างกันประมาณขอมือหนึงนี่แหละครับความสูงถ่ายเพิ่นนะเอิกกว้างแม่นี่สีลึกกว่าหนากว่าแต่ว่าราคาซ้ำกัน นะครับ67,000 บาท สาวนี่67,000ประกันทองพอฮุตตันผสมวันที่6นะครับแม่นี่67,000ประกันทองพอ KF68 ผสมวันที่2พี่น้องสิงหาเดือนเดียวกันปีเดียวกัน ถ้าเอาไปคู่กัน2ตัวนี้130,000เป็นขันต่ำ พ่อเพิ่นสิให้อยู่ <laughs> ตัวละ67,000ตัวละ67,000 2ตัวก็สิ130,000ตัวเนาะแม่นบ่เฮ้อ
แมนค่ะแมน ให้แน่นอนค่ะ
ให้แน่นอน2 ตัว 130,000นะครับเนาะ
ให้แน่นอน ส่งถึงหน้าคอกหน้าบ้านเลย
ประกันท้อง กินบานนี้ฮอดง่ามลูกออกบานนี้พี่น้องสิเบื่อน้องงัว
แมน
เพราะว่ามันออก2ตัวพร้อมกันเนาะ
แมนค่ะ
แม่นบ่
แมน
ดีบ่ดีตัวนึงออกก่อนกำหนดเด้กำหนดห่างกัน4มื้อนี่แม่นบ่
แมนค่ะแมน
ออกใส่มือเดียวกันนี่โห่เลย <laughs> ว่าไม่ถือเลขพี่น้อง2ตัวเด้นะครับ มาลุ้นกันว่าพอกาเลต KM68 กับพอฮูตัน999/1พอได้ที่ส่งลูกงามกว่ากันพี่น้องเอาไปลุ้นเด้อ130,000ขันต่ำมาต่อเอาอีกจังว่ากัน
ค่ะต่อได้ต่อได้ค่ะต่อได้ทุกตัว
<laughs> ต่อได้นะครับเนาะ เบิดเราบ่ มีอีกบ่สิจะเปิด
เบิดแล้วค่ะ
แม่นั่นบ่เปิดบ่น่ะ
แม่นั่นใครอยากได้ก็แบ่งคือกันค่ะ
จังโทรมา
จังโทรมาค่ะได้ใกล้คลอดค่ะแต่ว่าสมโต
อ๋อผสมพาบามันไว้
แม่นผสมบามันพอบานไว้
กระเซ็งว่าสิถือก็นี่อยู่บ่ราคา
กะเปิดไว้70,000 70,000กว่าบาทนะคะ75,000เนี่ยปูว่า77,000ลูกไผ่ว่า75,000น้ำกันนั่นล่ะ
มองสีเอา
น้ำกันนั่นล่ะ
<laughs> มองสีเอา 75,000 นะ <laughs>
มองสิเอา พอดีค่ะสาวเพิ่นมาคู่กันมาแท้พอดีงามเพิ่นยืนคู่กันพอดี
พอดีงามง่วงงามคุยดีพี่น้องแตกต่างกันแค่สีเนาะ
แมนค่ะ
ความสูงซ้ำๆกันกับพี่น้อง
แมน
โอ้ใส่ได้เลยสำหรับสองสาวนี่เบิดแค่นี้บ่แม่ลูกนี่บ่เปิดบ่
แม่ลูกบ่ท่านเปิดค่ะ
แม่ลูกคู่นี้บ่ได้เปิดเนาะ
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวบ่าวจูนขออนุญาตพาพี่น้องเดี๋ยวก่อนยามไปเบิ่งพี่น้องขอเบอร์โทรไว้ก่อน
ค่ะ
เบอร์ยังครับ
087-514-0482
ครับน้องกอย
น้องก้อยคนเก่าคนเดิมค่ะอังเปาวัวซิ่งค่ะ
นะครับ พิกัด อังเปาวัวซิ่งวิ่งทำไม
วิ่งทำเงินค่ะวิ่งทำเงิน
<laughs> หนึ่งเดียวในสยามประเทศนะครับเนาะ
แมนค่ะแมน
มื้อนี้น้องก้อยเปิด 4 โต
สี่แม่สวย
นะครับ สองสาวนี่ โตฟังซ้ายพี่น้องนี่โตฟังซ้ายนี่ครับ หนาลึกปึกเลย แข้งขาดีบราห์มันลูกผสมตัวนอกงามครับ ผสมพอ ฮุตตัน 999/1 ตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาที่ผ่านมาส่วนแม่ทั้งขวานะครับเนาะอยู่หน้าน้องก้อยนั่น
ค่ะ
ผสมพอกาเลต KF68 นะครับ 2 สิงหาที่ผ่านมาประกันทอง 5 เดือนกว่าประมาณ 5 เดือนพี่น้อง
ค่ะ
เอาไปคู่นี้ครับตัวละ 67,000บ่าวจูนต่อให้แล้ว130,000 2ตัว
ค่ะ
พี่น้องอยากได้ถือกว่านี้มาต่ออีกก็ได้
ค่ะ
ตามเบอร์โทรที่ให้ไป
โทรคุยกันได้
โทรคุยกันได้นะครับแล้วก็พูดแม่เห็นตาทายอันพี่น้องไกลๆมัน69,000เนาะ
ตามเบอร์โทรค่ะ 69,000ค่ะ
69,000ประกันทองก็พอ
KF31
KF31 2 เดือน
ค่ะ2
งัวสาวทองแรก
แม่น
แล้วก็แม่ใหญ่ๆพุ่นพี่น้องสูง150ไปปลาย
ค่ะ
เนาะ93,000 บาท
แมนค่ะ
ราคาห้อง
ราคาห้องต่อรองได้
ลูกสองในท้อง
แม่น
ก็พอ
KF31
KF31 ประกันทองคือกัน
ประกันทองคือกัน
จักเดือนเฮือ4บ่เฮือ
4 เดือนจ้า
4 เดือนบน4 เดือน ส่วนตัวนั้นเดือนกว่าเนาะ ตัวนั้นเดือนกว่าเกือบ2 เดือนนะครับเนาะ
ตัวทองแล้วทุกตัวค่ะ
ตัวทองแล้วทุกตัวอัลตราซาวด์
อุลตราซาวด์
บ่แม่นค่ำเด้บ่แม่นบ่แม่นตกค่ำ
บ่แม่นค่ำค่ะขึ้นจออุลตราซาวด์นี่ล่ะ
<laughs> ขึ้นจออัลตราซาวด์มีคลิป
มีคลิปตรวจค่ะ
ตรวจพร้อมนะครับเนาะแล้วก็บ่าวจูนพาพี่พน้องไปเบิ่งแม่ใหญ่ๆนี่นิดนึง
ไป พาพี่ไปน้องเบิ่งแม่ใหญ่ๆงามๆทางนี้
เออเดี๋ยวสาดกล้องไปเบิ่งพี่น้องแม่นี่บ่ยังเด้มาฮอดแล้วพ่อของงามเพิ่นบ่เปิดบ่าวจูนก็อยากให้พี่ให้น้องเห็นเรื่องของเรื่อง <laughs> โอ้สายกระทบพี่น้องงามๆนะครับใหญ่ๆสูงบ่แม่นสิ160เตินพุ่นบ่
คุณราคา160กว่า
แม่นเนาะ
ๆแม่น
ประมาณ165บ่ลบเนาะ
เนี่ย
นอนซ้ำบัน
<laughs>
<laughs> บอกว่าสูงผันนอนซ้ำบ่มีหยังเด้พี่น้องบ่าวจูนเห็นลูกสาวเพิ่นเป็นตอนซ่อน ลูกพ่อใดนี่
ลูกพ่อ KF31 ค่ะ
เอาลูกพ่อ KF31 พี่น้องอุ้ยแข้งขาไหม
แข้งขาใหญ่สมส่วนค่ะ
หนาลึกปึก
หนาลึกปึก
ขาใหญ่
มาเลยมา
คอสร้างงาม
มาให้ลุงจูนมึงเนี่ยเร็ว
โอ้ยสุดยอดพี่น้อง
เร็ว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 
หนาได้พอเลย
หนาได้พอค่ะ หูก็ได้พอค่ะ
หูก็ได้พอนะครับเนาะ
แมน
โอ้เชิดเชิดได้บ่เนี่ยเชิดข้างขึ้นได้บ่
เชิดเชิดเร็วเร็วเร็ว
เอามือเชิดข้างขึ้นไปบ่
เร็ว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 
เนี่ย โอ้โคนหางจับสูงถึงว่าจับสูงพี่น้องตามสไตล์สายกระทบเนาะ
เอาเชิดเชิดให้ลุงจูนมึงเนี่ย
เลี่ยมโตดี นะครับเนาะ
เชิดเชิดเชิด
โอ้ใส่ได้ใส่ได้จังโทรมาเบิ่งเนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
โทรมาถามเบิ่ง
โทรมาถามเบิ่งก็ได้ค่ะ
ถ้าเพิ่นใจอ่อน
เทื่อปูเพิ่นใจอ่อนบ่แม่นห้องน้องกอยนั่นนะค่ะน้องกอยบอกตามตรงของปู
ของปูนะครับเนาะ
เทื่อเพิ่นใจอ่อน
อยู่นี่ปูหาคนผู้พี่น้อง
ค่ะ
ง้อตัวนี้เป็นของปูนั่นง้อตัวนั้นเป็นของปูนี่
แมน
พี่น้องได้สนใจยังโทรมาลูกสาว KF31 ประมาณ 7-8 เดือนเนาะ
ค่ะ
ประมาณ 7 เดือนครับพี่น้องอ้าวบ้านนุ่มรอมาน้ำก่นนุ่มรอก็บ่เปิดแม่นบ่น่ะ
น้องรีโว ยังบ่เปิดค่ะ
เปิดบ่น่ะ ยังบ่เปิดเนาะ
รีโวรีโวมาหาลุงจูนแล้วมาพี่มาพี่มาพี่
สุดยอดนะครับนี่คือทั้งหมด
มามามา
นะครับ ที่น้องก้อยเปิดให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้นะครับเนาะ
แมนค่ะ
สุดยอดสุดยอดพี่น้องพี่น้องท่านใดสนใจจังโทรมาหาน้องก้อยตามเบอร์โทรที่ให้ไปนะครับเนาะหรือติดต่อได้ทางเฟซอังเปา
อังเปาวัวซิ่งรถขนย้ายค่ะ
รถขนย้ายนะครับเนาะ
แมน
เปิดเข้าไปปุ๊บก็เห็นหน้าน้องก้อยยิ้มเปื่อยอยู่หั่น
ค่ะยิ้มเปื่อยๆแมบๆอยู่ข้างรถนั่นล่ะค่ะ
<laughs> อยู่ข้างรถนะครับเนาะ
ผู้แมบๆผู้งามๆนี่ล่ะ
สุดยอดนะครับเนาะ
<laughs> น้องรีโว
สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะบ่าวจูนต้องขอบคุณ
ลูกลา สวัสดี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 ขอบคุณลุงจูนสวัสดีค่ะ
โอ้ สุดยอดนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณน้องก้อยเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆนะมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับน้องก้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ